หลังจากที่พวกครูแคคเกิลและชั้นปี2ได้พากันออกไปเยี่ยมบ้านของโลแวนเวฟทำให้ตอนนี้ที่โรงเรียนจึงเหลือเพียงแค่ครูดิวกับครูแบทที่ต้องคอยดูแลพวกเด็กๆและในขณะที่ครูแบทกับเด็กปีหนึ่งได้พากันออกไปเก็บดอกไม้กลับมานั้นซีบิวก็ถูกฝูงแตนรุมต่อยจนร้องไห้กลับมาครูแบทก็เลยสั่งให้นักเรียนพากันไปอาบน้ำแล้วพักผ่อนกันก่อนต่อจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนถึงเช้าวันต่อมาในขณะที่ซีบิวกำลังนอนหลับอยู่ในห้องจู่ๆแคลิสก็ยื่นมือทะลุผ่านประตูเข้ามาเพื่อปลดล็อกแล้วเปิดประตูเข้ามาหาซีบิวในห้องโดยไม่ได้ขออนุญาตซีบิวจึงบอกว่าเธอไม่ควรทำแบบนี้เพราะครูฮาร์ดบูมจะต้องโกรธมากถ้าหากรู้เรื่องนี้เข้าแต่แคลิสก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะตอนนี้ครูฮาร์ดบูมกับปีสองกำลังออกไปพักผ่อนที่บ้านของโลแวนเวฟซึ่งพวกเขาจะยังไม่กลับมาจนกว่าจะหมดสัปดาห์ซีบิวจึงบอกว่าเธอเองก็อยากจะไปกับพวกปีสองบ้างเพราะรู้สึกเบื่อที่โรงเรียนนี้เหลือเพียงแค่ครูแบทกับครูดิวและได้เรียนแต่วิชาพละกับท่องมนต์ซ้ำไปซ้ำมาทั้งวันจากนั้นพอถึงเวลาที่ต้องเข้าเรียนกันแล้วพวกปีหนึ่งที่ได้เรียนแต่วิชาพละของครูดิวกับวิชาท่องมนต์ของครูแบทพวกเธอก็เริ่มพากันเหนื่อยล้าแล้วพากันสลบลงไปนอนกองกันทั้งห้องแคลริสจึงบอกครูแบทว่าพวกเธออยากจะเรียนวิชาอื่นบ้างเพราะเหนื่อยที่จะต้องเรียนแค่2วิชานี้แล้วทันใดนั้นครูดิวที่กำลังเดินเข้ามาก็บอกว่าตอนนี้เธอกำลังมีเซอร์ไพรส์เตรียมเอาไว้ให้ทุกคนจะได้ไม่ต้องเบื่อที่เรียนแต่วิชาพละกับท่องมนต์อีกแล้วครูดิวก็ส่งให้พวกปีหนึ่งทุกคนลงไปที่ห้องครัวเพื่อให้ทุกคนได้เรียนทำอาหารกับแม่ครัวซิมูลีนาที่มาเป็นแม่ครัวชั่วคราวแทนคุณทาปิโอกาในวันนี้แต่ว่าซีบิวก็ยังคงรู้สึกเบื่ออยู่เหมือนเดิมและไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรต่อแล้วแคลริสจึงคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ว่าเธอจะใช้หม้อที่อยู่ในห้องครัวมาทำเป็นหม้อปรุงยาแล้วแอบพากันปรุงยาเพื่อจะได้ทำให้ซีบิวสนุกขึ้นบ้างต่อจากนั้นพอแม่ครัวซิโมเลนาได้นำอาหารเข้าไปเสิร์ฟให้กับครูแบทและครูดิวซิโมเลนาก็คิดจะเอาขวดน้ำยาที่ซีบิวกับแคลิสปรุงไว้มาให้ครูทั้งสองคนได้ลองชิมดูเพราะคิดว่ามันเป็นน้ำสลัดสูตรใหม่ที่พวกซีบิวได้คิดค้นขึ้นโดยที่ไม่รู้ว่าที่จริงแล้วมันคือน้ำยาวิเศษที่ทั้งสองคนแอบพากันปรุงซึ่งพอครูทั้งสองและแม่ครัวได้ลองกินมันดูจู่ๆทั้งสามคนก็มีอาการแปลกๆแล้วพากันลุกขึ้นมาเต้นพร้อมกับทำลายข้าวของจนพังเละเทะไปหมดพอซีบิวกับแคลิสเห็นแบบนั้นทั้งสองก็รีบพากันออกไปจากห้องทันทีและเมื่อทุกคนเริ่มพากันได้สติขึ้นมาคุณซิโมลีนาก็กลับออกมาจากห้องพร้อมกับดุด่าครูแบทกับครูดิวที่ขอให้เธอช่วยสอนพวกนักเรียนทำอาหารแต่ว่าพวกเด็กๆเหล่านั้นกลับแอบพากันปรุงน้ำยาวิเศษในห้องครัวของเธอซิโมลีนาจึงขู่ว่าเธอจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องครูแคคเกิลถ้าหากว่าพวกครูแคคเกิลพากันกลับมาถึงแล้วต่อจากนั้นพอซีบิวได้กลับเข้าไปที่ห้องของตัวเองแคลิสก็เข้ามาหาเพื่อจะขอโทษที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้นซีบิวจึงบอกว่าเธอเกลียดทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่และเธอก็ไม่ได้คิดอยากจะเป็นแม่มดตั้งแต่แรกแต่ว่าการที่เกิดมาเป็นคนของตระกูลฮอลโลมันจึงทำให้เธอไม่มีทางเลือกเลยต้องมาเข้าเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้ ส่วนแคลิสก็บอกว่าในตอนเด็ก เธอใฝ่ฝันว่าอยากจะมีตะเกียงวิเศษเหมือนกับอาลาดิน ซึ่งเธอจะขอพรข้อแรกให้มันสามารถขอพรเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเธอก็จะมีทุกอย่างได้ตามที่ต้องการโดยไม่จำกัด ซึ่งตอนนี้แคลิสก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้แล้ว ว่าเธอจะหาตะเกียงวิเศษนี้ได้จากที่ไหน จากนั้นทั้งสองคนจึงพากันเข้าไปหาครูดิวที่ห้องพักครู แล้วขอโทษที่ทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้ ซึ่งพวกเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเกิดขึ้น และตอนนี้พวกเธอก็รู้แล้วว่าจะชดใช้ความผิดนี้ได้ยังไง จากนั้นพอทั้งสองคนได้พากันกลับออกมาแล้ว แคลิสก็คิดจะพาซีบิลไปที่ห้องของฟิเนลล่า เพราะเธอเห็นว่าฟิเนลล่ามักจะเอาหนังสือสอนคาถาที่น่าสนใจออกมาจากห้องสมุด และคิดว่ามันน่าจะมีคาถาที่เธอต้องการอยู่ในนั้นแน่ ต่อมาทั้งสองคนจึงพากันแอบเข้าไปในห้องของฟิเนลล่า แล้วช่วยกันหาหนังสือเวทมนต์ที่มันสามารถสร้างตะเกียงอลาดินขึ้นมาได้ จนซีบิลได้ไปพบกับหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือเวทมนต์ของทางตะวันออก ทั้งสองคนจึงลองเปิดอ่านมันดู และก็พบว่ามันได้มีวิธีสร้างตะเกียงวิเศษเขียนเอาไว้อยู่ แต่ทันใดนั้นเฟเนลล่ากับกรีเซลดาก็พากันกลับเข้ามาซะก่อน แล้วถามว่าทั้งสองคนเข้ามาทำอะไรในห้องของเธอ แคลิสจึงบอกว่าพวกเธอแค่จะมาหาคาถาที่มันสามารถทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นได้ เพราะครูแบทบอกมาว่ารุ่นพี่ทั้งสองเป็นนักสะสมคาถา พวกเธอจึงคิดว่ามันอาจจะมีคาถาที่พวกเธอต้องการอยู่ในนี้ พอได้ยินแบบนั้นเฟเนลล่ากับกรีเซลดาก็เลยจะช่วยกันหาหนังสือที่มันมีคาถาตามที่ทั้งสองคนต้องการให้ และในระหว่างที่รุ่นพี่กำลังจดจ่ออยู่กับการหาคาถาอยู่ แคลิสก็หาโอกาสเอาหนังสือเล่มเมื่อกี้ออกมา จากนั้นเธอกับซีบิลก็พากันกลับไปที่ห้อง แล้วทำการปรุงคาถาตามในหนังสือเล่มนั้นดูทันที ซึ่งพอใส่ส่วนผสมครบตามในหนังสือทุกอย่างแล้ว แคลริสก็เอาไฟฉายของเธอใส่ลงไปในหม้อ เพื่อจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นตะเกียงวิเศษที่สามารถขอพรได้เหมือนกับในอลาดิน แต่ทว่าจู่ๆมันก็ได้มีควันพุ่งออกมาจากหม้อปรุงยา แล้วลอยออกไปนอกห้องจนเต็มทั่วทางเดินไปหมดทำให้ทั้งสองคนจึงถูกครูแบทและครูเดียวเรียกให้เข้าไปพบ เพื่อถามว่าทั้งสองคนกำลังเล่นอะไรกันอยู่ทำไมมันถึงได้เกิดควันขึ้นมากขนาดนี้ แคลริสจึงเอาไฟฉายของเธอออกมาให้ดู แล้วบอกว่ามันคือไฟฉายวิเศษที่สามารถทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นได้ตลอดเวลา สิ่งที่ต้องทำก็คือแค่ดีดนิ้ว มันก็จะสามารถทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นได้แล้ว และพอครูดิวได้ลองดีดนิ้วดู จู่ๆมันก็เกิดแสงสว่างขึ้นมาจริงๆทำให้ครูแบทและครูดิวต่างพากันชื่นชอบเป็นอย่างมาก แล้วไปบอกให้แม่ครัวซิโมลีน่าลองทำตามดูบ้าง เพื่อจะได้ทำให้ห้องครัวของเธอมันสว่างขึ้น ซึ่งพอได้เห็นเวทมนต์นี้ซีโมลีน่าก็ประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะปกติแล้วเทียนที่ใช้ในห้องครัวมันไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ เธอจึงบอกกับครูแบทและครูดิวว่าจะไม่เอาเรื่องที่พวกเด็กๆปรุงยาในห้องครัวไปฟ้องครูแคคเกิลแล้ว เนื่องจากพวกเด็กๆได้ชดใช้ โดยการทำให้ห้องครัวของเธอสว่างขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันทำให้เธอสามารถเห็นทุกอย่างได้ดีขึ้น ส่วนทางฝั่งของซีบิลกับแคลิส หลังจากที่พวกเธอได้ชดใช้ความผิด จนทำให้ครูยอมยกโทษให้แล้ว แคลริสจึงบอกให้ซีบิลพักเรื่องตะเกียงวิเศษเอาไว้บ้าง อย่าเพิ่งเอามันมาใช้บ่อยจนเกินไป แต่ซีบิลก็บอกว่าทำไมเธอจะต้องพักด้วย เพราะตอนนี้เธอสามารถบันดาลทุกอย่างได้ตามที่ต้องการ แล้วซีบิลก็เอาตะเกียงวิเศษมาใช้เสกสิ่งของที่เธออยากได้อย่างมีความสุข ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของฟิเนลล่ากับกรีเซลดา ในขณะที่ทั้งสองกำลังพากันสงสัย ว่าเวทมนต์แสงสว่างที่ซีบิลกับแคลิสสร้างขึ้นมา บางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่การหลอกตาเท่านั้น เพราะเธอรู้สึกว่าจู่ๆห้องมันก็มืดลงกว่าเดิมเยอะมาก ทั้งที่มันเคยสว่างกว่านี้ ทันใดนั้นจู่ๆเตียงของฟิเนลล่าก็พังลงไปเอง แล้วกระจกที่แขวนอยู่มันก็พังตามไปอีก พอฟิเนลล่าหันไปดูที่ชั้นวางหนังสือของเธอ ก็เห็นว่าตอนนี้มันได้มีหนังสือหายไปหนึ่งเล่ม ซึ่งเป็นหนังสือที่แคลิสกับซีบิลพยายามจะอ่านตอนที่แอบเข้ามาในห้องของเธอ และทันใดนั้นอาคารมันก็เริ่มเกิดการถล่มลงมา ทั้งสองคนจึงรีบพากันไปหาแคลิสกับซีบิลทันที ในระหว่างนั้นแคลิสกับซีบิลที่กำลังอยู่ในห้อง พวกเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนกำลังจะเข้ามา ซีบิลจึงเอาตะเกียงวิเศษมาใช้ เพื่อขอให้ไม่มีใครเข้ามาในห้องของเธอได้ทำให้เฟเนลล่ากับกรีเซลดาที่กำลังจะเปิดประตูเข้ามาหา ทั้งสองคนก็ถูกกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นเอาไว้ พวกเฟเนลล่าจึงบอกให้ซีบิลหยุดใช้ตะเกียงนั่นเดี๋ยวนี้ เพราะมันกำลังจะทำให้โรงเรียนแห่งนี้แยกตัวออกจากกัน แต่ซีบิลก็ไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ทั้งสองคนพูด เพราะคิดว่าพวกเฟเนลล่าแค่อยากจะได้ตะเกียงของเธอไปครอบครองแทน แล้วซีบิลก็สั่งให้ตะเกียงวิเศษปิดประตูใส่ทั้งสองคนทันที ส่วนที่ทางฝั่งของห้องครัว จู่ๆฝาปิดตู้เก็บอาหารมันก็พังลงมาเอง แล้วผลไม้ที่อยู่ในตะกร้าก็เริ่มเน่าเสียลง พร้อมกับจานที่อยู่บนชั้นวางมันก็แตกไปเองโดยที่ยังไม่มีใครไปทำอะไรเลย ทันใดนั้นฟิเนลล่ากับกรีเซลดาก็พากันเข้ามาหา แล้วบอกให้ครูดิวกับครูแบทรีบขึ้นไปดูที่ชั้นบน ในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของแคลิสพอเห็นว่าซีบิลเริ่มทำตัวเปลี่ยนไป หลังจากที่มีตะเกียงวิเศษ เธอก็คิดจะเอามันไปเก็บไว้เพราะไม่อยากให้ซีบิลใช้ต่ออีกแล้ว แต่ว่าซีบิลก็ไม่ยอมคืนให้ แล้วขอให้ตะเกียงส่งแคลิสออกไปจากห้องของเธอทันที ซึ่งพอแคลิสถูกส่งตัวกลับออกมาข้างนอกแล้ว ทันใดนั้นพวกครูดิวก็พากันตามเข้ามาหา เพื่อจะสั่งให้ซีบิลส่งตะเกียงนั้นมาให้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าซีบิลก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งของครู เพราะตะเกียงวิเศษมันสามารถให้เธอได้ทุกอย่างที่ต้องการ และตอนนี้ก็ไม่มีใครมาทำอะไรเธอได้อีกต่อไปแล้ว ครูแบทจึงพยายามขอร้องให้ซีบิลหยุดใช้มันเดี๋ยวนี้ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะทำให้โรงเรียนล่มสลายไปในที่สุด แล้วซีบิลก็จะไม่เหลืออะไรอีกเลยทั้งโรงเรียนทั้งเพื่อน พอได้ยินแบบนั้นซีบิลก็บอกว่าเธอจะยอมคืนให้ก็ได้ แล้วคิดจะออกไปหาทุกคนที่กำลังรออยู่ข้างนอก แต่ทว่าจู่ๆเธอก็ไม่สามารถลุกออกไปได้ เพราะถูกเบาะลมที่กำลังนั่งอยู่ดูดติดเอาไว้ไม่ยอมให้ไปไหน ครูแบทจึงบอกให้ซีบิลลองปิดตะเกียงนั้นดูก่อน แต่ว่าพอซีบิลคิดจะปิดมัน จู่ๆมันก็เริ่มเกิดแผ่นดินไหวขึ้น จนทำให้อาคารใกล้จะถล่มลงมาแล้ว แถมไม่ว่าซีบิลจะพยายามปิดมันยังไงก็ไม่สามารถปิดมันได้เลย แคลริสจึงบอกว่างั้นก็ให้ลองหมุนเกลียวที่ฝาหลังออกดู ซึ่งพอซีบิลลองทำตามที่แคลิสบอก ในที่สุดเธอก็สามารถปิดตะเกียงได้สักทีทำให้อาคารที่กำลังเกิดแผ่นดินไหวอยู่ได้หยุดลง จากนั้นทุกคนจึงพากันมาฉลองที่สามารถผ่านพ้นเหตุการณ์เลวร้ายในวันนี้มาได้ทำให้โรงเรียนยังปลอดภัยเหมือนเดิมและไม่ล่มสลายไปซะก่อน